อ่ะ นักเรียนเดี๋ยว ครูจะให้นักเรียนนะเอางานไปทำเป็นการบ้านนะโดยให้เรียนวาดลักษณะโครงสร้างของวัตถุเนี่ยรูปทรงกระบอกนะแล้วก็ตามลำดับขั้นตอนที่ครูได้อธิบายโดยเริ่มต้นจากโครงสร้างพื้นฐานง่ายๆนะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้นักเรียน แรงเงาค่าน้ำหนักนะ นายภัย เฮ้ยทำไมเธอคุยเก่งจังเลยอ่ะนะ เราอ่ะก็ดูมีฝีมือดีนะแต่ ถ้าไม่คุยแค่อย่างเดียวครูว่าเธอจะทำงานได้ดีกว่านี้แล้ว นะฮะหัวหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้หลังเข้าแถวนะก็เก็บงานมาส่งด้วยมีใครสงสัยอะไรไหม ถ้าไม่มีก็ไปได้ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเธอทำไมไม่ตั้งใจเรียนอ่ะ โดนครูดุทั้งห้องเลยเห็นไหม
เออใช่ ตั้งใจเรียนหน่อยดิ
อ่ะ ไอ้ไผ่ไม่กลับบ้านเหรอเย็นแล้วนะเนี่ยโมเล่นเกมอยู่ที่เราเนี่ยใช่ไหม พรุ่งนี้ส่งงานนะอย่าลืมล่ะไปรีบกลับบ้านขับรถมาเดินทางดีๆ วรรณสาส่งงานแล้วนัชชานันส่งงานแล้วใครยังไม่ส่งงานครูอีก เอางานมาส่งครูได้เลยเดี๋ยวครูจะได้ตรวจให้เนาะ
เฮ้ยนั่นงานเราเอาไปได้ไงอ่ะ
อันนี้งานของเราเธอจำผิดหรือเปล่า
ไม่อันนี้ของเราเราจำได้
ทะเลาะอะไรกันอ่ะ
ไผ่หาว่าเราเอางานไปแต่เราไม่ได้เอาไป
อ้าวอย่าใส่ร้ายเพื่อนได้ปะมิวทำงานดีมาตลอดเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปแล้วว่างานชิ้นเนี้ย มันงานของใคร
อันนี้ของหนูค่ะ
เอ้ยสาเธอ ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าห้องเธอจะบอกครูได้ไหมว่างานชิ้นเนี้ยมันงานของใคร
หนูคิดว่างานอันนี้เป็นงานของมิวค่ะเพราะว่ามิวทำงานเรียบร้อยตลอดเลยนะคะ
เหรอ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวครูมีเรื่องอะไรจะเล่าให้พวกเราฟังนิดหนึ่งฟังให้ดีนะ มิว หนูอ่ะไม่ควรทำอย่างนี้นะ การไปขโมยงานเพื่อนนะแล้วก็มาส่งครูเนี่ยมันเป็นการทุจริตอย่างหนึ่ง ตอนนี้เรายังอายุน้อยถ้าทุจริตตั้งแต่เล็กๆเราจะติดนิสัย อนาคตข้างหน้า การทุจริตมันจะก่อให้เกิดความสูญเสียมากมายกว่านี้ นะครั้งนี้ครูให้อภัย นะแล้วก็อย่าทำอย่างนี้อีก นะโอเคเนาะ
ขอโทษค่ะ เราจะไม่ทำอีกแล้ว
อืม
ไผ่เราขอโทษนะเราจะไม่ทำอีกแล้ว
ก็ให้อภัยกันนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนชิ้นงานต่อไปกันนั่งลงนั่งลงนั่งลง สถานศึกษา เป็นที่ให้ความรู้ ให้โอกาส ผลิตและพัฒนาคนให้เป็นคนดี ปราศจากการทุจริตคอร์รัปชัน